ณริมคลองสายเก่าในจังหวัดที่ห่างไกล มีการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ แต่พื้นที่ก่อสร้างนั้นถูกขวางกั้นด้วยต้นตะเคียนยักษ์ ต้นไม้ต้นนี้สูงใหญ่เสียดฟ้า มีอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี ลำต้นมีผ้าเจ็ดสีผูกไว้แน่นหนา ชาวบ้านในระแวกนั้นต่างรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นที่สถิตของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขาเรียกว่า เจ้าแม่ตะเคียนทอง ผู้คนเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ของนาง ทั้งการให้โชคลาภและการปกป้องคุ้มครองผืนป่า แต่เหนือสิ่งอื่นใด คือคำเตือนที่ว่า ห้ามผู้ใดแตะต้องโค่นล้ม โดยไม่ได้ทำพิธีขอขมาอย่างถูกต้อง มิฉะนั้น อาถรรพ์ร้ายแรงจะติดตามมาไม่จบสิ้น สุมเสียงกระซิบของคนเฒ่าคนแก่ ดังขึ้นเมื่อรถแบ็คโฮคันใหญ่เคลื่อนเข้าใกล้ต้นตะเคียนยักษ์ ราวกับเสียงเตือนของพงไพรที่กำลังจะถูกรบกวน สมชาย ผู้รับเหมาหนุ่มใหญ่ที่เข้ามารับผิดชอบโครงการนี้ เป็นคนยุคใหม่ที่เชื่อในตรรกะและเม็ดเงิน เขาหัวเราะเยาะเมื่อได้ยินคำเตือนของชาวบ้านเรื่องเจ้าแม่ตะเคียนทอง สมชายเห็นแค่ว่าต้นไม้ต้นนี้คืออุปสรรคชิ้นใหญ่ที่ขวางทางความรุ่งเรือง เขาได้รับคำสั่งให้เคลียร์พื้นที่โดยเร็วที่สุด เมื่อคนงานเสนอให้ทำพิธีขอขมาตามธรรมเนียมโบราณ สมชายปัดทิ้งทันที พิธีบ้าอะไร เสียเวลาเปล่าๆ แถมต้องจ่ายค่าครูอีกหลายหมื่น ฉันไม่สนเรื่องผีสางเทวดา พวกแกแค่เอาเลื่อยมาตัดมันซะ ฉันให้เวลาวันนี้ต้องจบ สมชายตะโกนสั่งด้วยน้ำเสียงห้วนห้วนๆโดยหารู้ไม่ว่าคำพูดของเขาได้กลายเป็นการประกาศสงครามกับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น ในที่สุดการตัดโค่นก็เริ่มขึ้น แม้คนงานหลายคนจะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็จำต้องทำตามคำสั่ง เลื่อยยนต์ขนาดใหญ่กรีดเข้าที่เนื้อไม้ตะเคียน เสียงดังสนั่น แต่แปลกเมื่อใบเลื่อยกรีดเข้าไปลึกขึ้น กลับมีเสียงร้องโหยหวนแว่วออกมาจากลำต้น เสียงนั้นเบามากจนคนงานคิดว่าตนหูฟาด แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกเริ่มคืบคลานเข้าสู่ทุกคนที่อยู่ใกล้ ต้นตะเคียนสูงใหญ่เริ่มสั่นไหวเล็กน้อย แม้ไร้ลมพัดแรง และในขณะที่ใบเลื่อยกำลังจะตัดผ่านแกนกลางของลำต้น เครื่องยนต์ก็ดับลงอย่างกระทันหัน แม้จะพยายามสตาร์ทกี่ครั้ง เครื่องยนต์ก็ไม่ติด ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำกลไกนั้นไว้แน่น คนงานที่ลงมือตัดมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่น มันไม่ยอมให้เราตัด ช่างตัดไม้คนหนึ่งกระซิบเบาๆ ค่ำคืนนั้น หลังจากการตัดโค่นที่หยุดชะงักลง คนงานทุกคนที่เกี่ยวข้องเริ่มประสบกับเรื่องแปลกๆ พ่อครัวในแคมป์ทำอาหารเกิดอุบัติเหตุ หกล้มข้อเท้าแพลงอย่างรุนแรง โดยไม่มีสาเหตุ คนงานที่นอนหลับฝันร้าย เห็นผู้หญิงผมยาว ชุดไทยโบราณ ยืนจ้องมองจากความมืดมิดในป่า และที่น่าขนลุกที่สุด คือการได้ยินเสียงสะอื้นไห้ของผู้หญิง ดังมาจากบริเวณกองไม้ตะเคียนที่ตัดไว้ แม้จะถูกตัดไปเพียงครึ่งเดียว แต่ความวิปโยคก็เริ่มแผ่ซ่านไปทั่ว สมชายตื่นขึ้นกลางดึกด้วยความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังกดทับหน้าอกเขาอย่างหนักหน่วง เขาหายใจไม่ออก และเห็นเงาดำทมิฬรูปร่างคล้ายผู้หญิงกำลังก้มลงมองใบหน้าของเขาอย่างเกรี้ยวโกรธ สมชายพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขาเหมือนถูกกลืนกินไปในอากาศ ในคืนที่ต้นตะเคียนถูกโค่นล้มลงจนเหลือแต่ตอขนาดใหญ่ บรรยากาศในแคมป์เงียบสงัดราวกับป่าช้า คนงานที่เหลืออยู่ต่างจุดธูปเทียนบูชาขอขมาเป็นการส่วนตัว หวังว่าเจ้าแม่ตะเคียนจะเมตตา แต่เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่เที่ยงคืน เสียงหวีดหวิวของลมก็พัดผ่านเข้ามาอย่างรุนแรง แม้ฟ้าจะใสไร้เมฆฝน ทันใดนั้นที่บริเวณตอไม้ตะเคียนขนาดมหึมา ไอน้ำสีขาวขุ่นก็พวยพุ่งขึ้นมา มันก่อตัวเป็นรูปร่างของสตรีงดงามในชุดไทยโบราณ แต่ดวงตาของนางกลับฉายแววอาฆาตแค้น ร่างของนางตะเคียนลอยอยู่เหนือตอไม้ เผยให้เห็นรอยบาดแผลจากการถูกตัด ดวงตาที่แดงก่ำจ้องมองไปทางโรงพยาบาลที่สมชายนอนอยู่ เสียงกรีดร้องที่ไม่มีเสียงดังก้องอยู่ในหัวของทุกคนที่ได้เห็นเหตุการณ์ พวกเจ้าได้ละเมิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ความวิบัติจะติดตัวพวกเจ้าตลอดไป อากาศรอบข้างหนาวเย็นจนจับใจ โครงการก่อสร้างหยุดชะงักลงทันที หลังเกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญ สมชายต้องพิการเดินไม่ได้ และต้องทนทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยเรื้อรัง ที่หมอหาสาเหตุไม่พบ ต่อไม้ตะเคียนที่เหลืออยู่ ถูกชาวบ้านนำผ้าแพรเจ็ดสีมาผูกบูชา และจัดตั้งศาลเพียงตา ไว้เพื่อเป็นการไถ่โทษ และขอขมาอย่างเป็นทางการ พวกเขาเชื่อว่านี่คือบทเรียนอันเจ็บปวดจากการไม่เคารพต่อธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม้ตะเคียนที่ถูกตัดไป ถูกขนย้ายออกไปอย่างยากลำบาก และว่ากันว่าทุกคนที่สัมผัสกับเนื้อไม้นั้น ก็ต้องพบเจอกับโชคร้ายอย่างต่อเนื่อง ตำนานเจ้าแม่ตะเคียนทองไม่ใช่นิทานสำหรับเด็ก แต่เป็นคำเตือนที่ฝังลึกในจิตสำนึกของคนไทย ว่าด้วยการเคารพต่ออำนาจเร้นลับที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ทุกต้น เพราะบางครั้งต้นไม้ที่ยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้า อาจไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่เป็นบ้านของวิญญาณผู้ทรงอำนาจที่พร้อมจะลงโทษผู้ลบหลู่